สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าช่องทิศหนวด วี สอง Channel ครับ มื้อนี้ พามากินตำเล็บมือนาง มาดามเพิ่นจานให้พี่น้องมาครับ เวลาบ่ายๆแซ่บๆนำกันครับผมมะ ฮ้อนพี่น้อง ขนาดพากันอาบน้ำแล้ว อืม
อืม
เด่นเข้าปากเลย
ใคร
ค่ะทำเอง
อ่า
เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ เส้นน้ำจีน
พอมากินขนมจีน จางไปนิดเนาะ
เมื่อกี้ออกเค็มเลย
อืม
ก็เปลือกไว้
ผักก็ไม่มี
อืม ได้สำนีเลยเป็นน้องพัก
อยากอากาศมันร้อน หิวข้าวด้วย
เบิ่งหน้ามาดามพี่น้อง
สุดครับ ขออนุญาตสักครู่ เอาด้วยไหม
มาเติมนะ มันบ่เข้มข้นพี่น้องมาดามว่ะ เอา จัดเข้าไป
มันจางไปจักหน่อย
คลุกไปเลยไป
เอาคุณ จะใช้มือก็เกรงใจแสบ
มาพี่น้อง
อืม
มาดามมิกใหม่ ขอบคุณพี่น้อง ที่มาคอยติดตามรับชมและก็กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ แห่งๆรวยๆสุขๆมันๆสู่ขู่สู่คนครับ ใกล้สิวันที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งมาแล้วพี่น้องวันที่หนึ่งนี่ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันสุขุสุขคน
พูดผิดพูดถูก
อืม ตามนั่นแหละพี่น้อง
แซ่บ อืม
สดไหม ถ้าสดก็จับกระโซ่เลย
ซื้อมาตั้งเยอะมันหดหมดเลยเนาะ
อืม เบิ้ล แซ่บพี่น้อง
เอาปลาร้ามาใส่เพิ่มซ่อนเพิ่มเนาะ โดนขนมกินไปหลาย บ่วง รู้เรื่อง
เริ่มอยู่แล้วดิ
มันหิวเป็นอย่างเงี้ยยัดเอายัดเอา
แบ็กกราวด์อาจจะ หกเนี่ยเด้อพี่น้องมั้ย
ไปกินไกลไม่ได้ ย่านลูกชายตื่น
นั่นแหละพี่น้องเหตุผลเป็นยังคือเว่าเสียงคอย อย่างเทวดาหน่อยตื่น
นอนยากแต่ตื่นง่าย อืม แซ่บ
เอาให้หมด
ปั่นกล่องข้าวน้อยข้าวแม่ คิดหิวจัด จะพออิ่มไหมนี่
เปิดคลิปมานางงอคือบวงเลยพี่น้อง
หิวข้าวไหม
สดกระปูนเข้าปาก สามสี่ข้ามเอ้ยว้าวหัวยิ้มบาดนี้ เงือดคนหลาย
โมโหหิวอ่ะ
มาดามเจ้ยมาดามเจ้ย
ก็พ่อช้า
เบิ่งเอาโหลดผู้ได้ เอฟ ซี มาดาม นิสัยโคตรดีเลย
เยี่ยมที่หนึ่ง
เรื่องงี่เง่า
ก็เป็นแต่กับผัวนี่แหละ
เป็นกับผู้อื่นถือตีนก็เลยนั่งเลย <laughs> เนาะพี่น้อง
ก็รู้ว่าผัวรู้ใจไงก็เลยเป็นได้แต่กับผัว
อืม
มามามาโอเจ้าใจ
อ่านถึงตีนป่ะ โอ้ย
เผ็ดบอก
เอาเรื่องพี่น้องแต่ก็แซ่บบัด
หิวข้าวนำ
พี่น้องผู้ใด เล่น TikTok พี่น้องรบกวนจักหน่อย แวะเข้าไปกดติดตามกดหัวใจใส่คอมเมนต์จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากเห็นทิดหนวดอีกอีกมุมหนึ่งพี่น้องมุมบ้าๆบอๆบัดนี้
นี่ยังไม่บ่ายเหรอ
ยัง อันนี้มันแค่น้ำจิ้ม
อืม
อืม เมื่อวานกินมะม่วง ของน้ำเบิดขึ้นพี่น้อง
อืมเอาแล้ว
ตื่นแท้ๆลูกกู
หมาน้อยก็จ้าเป็นอย่าง เวลาลูกไม่นอนก็มันไม่กัดกันหรอก ยอม
อืม
อ่ะให้ตีนใหญ่เอาตีนเล็ก อุ้ย
อืม
มันหลุดอ่ะ
อืม อ่ะให้กิน
อืมพอแล้ว
หิวไม่ใช่เหรอ กินเลย อืม ปิ้งมาหน่อยใช่ปะ อืมเราลืมอะไร
อะไร ลืมอะไร
รอ
อ๋อ อิ่มแล้วล่ะ มันไม่ทันแล้ว
หายามด่าคนเอ้ยพี่น้อง ปลานิ่น ตำบักหุ่งแฟนเตือนแล้ว
ไหนตำบักหุ่ง
เออโอ้ย เพชรแล้วสมองมันเบลอ อืมแซ่บเลย มาดาม แค่มาดามบัวได้ตำได้นี่พี่น้องขนาดมาดามแค่เทปลาแดกลงหน่อยเดียวนึงบุ เบิดเลยคลิปนี้เบิ่งเกลี้ยงลอยๆเลย ขันตามสิซ้ำใด สิบ่กินว่าถาดเพิ่นบอก
พูดอะไรเนี่ย
บ่วงก็ยังบ่เหลืออยู่พี่น้อง สดแล้วก็หูดเข้าไปน้ำรวด เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ สมมาพ่อควรแล้ว
อ๋อ
ทำเวลาได้ดีมากเลยพี่น้องคลิปนี้ เกือบสิบนาทีเป๊ะ เกลี้ยงบาท ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ทิดหนวดกำมะดำน้ำครับพี่น้อง เพื่อที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อไปเนาะครับเนาะสำหรับคนที่กดแล้ว ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับผม ผู้ใดอยากถูกกดติดตามไว้นำเด้อ สุดท้ายไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ